เออ
เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วดีแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้ว
มาคนเดียวคนเดียว
นี่
ซ้ายว่างให้เลย
เลยยิงเลยยิงเลย
แถวสองแถวสองยิงได้ยิงนะบอลสวย
มันจ่ายบอลไม่คม คือลูกเนี้ยไม่น่าเสียไง ลูกตั้งเตะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วซ้ายเลยซ้ายว่าง
เดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
น้องมาคนนึงคนนึง
กับร่างเสื้อเลย เดี๋ยวจะได้น่าจะลุกได้ลงไปแทนที่พ่อนะ แกไม่น่าจะไหวหรอกอีกสัก5 นาที6 นาทีแกก็จะหมดแรงแล้วมั้ง แกบี้กับวัยรุ่นไม่ไหวหรอก โอ้โห เอา
ดีบอลดีดีดี
สวยเรียบร้อย
โอ้ไม่ยิง
บอล
เอา
ขวามา
สวย
บอลบอลสูงกี่ดิ ตามเลยบอล
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ลองดิ
เอาใหม่เอาใหม่พี่
บอลบังให้มา บอลบังเลยบอล
ใกล้ๆดีเด้อ ใกล้ๆน่ะ
กล้าให้
ไปถูกกำแพงแล้วล่ะ
นัดไม่กล้า
ก็ได้
นัดไม่กล้าให้
โอ้ไอ้เว้ย อีกอย่างเนี่ยมัน
อยากมาบอลง่ายๆง่าย
กลางไม่ลงมา
วัดเข้าดิอย่าไปอย่างนั้น
สวยไป โอ้ย
เราได้นะเข้าทางหลังเมื่อกี้เนี่ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มัน
แถวสองซ้ำนะแถวสองอ่ะ ใส่เลยใส่เลย คือหลังไปคือหลังไป
โอ้โหถึงแล้วแป๊บเดียว หามเลย
เขาฟิตเขาฟิต หลุดแล้วพี่ เรียบร้อยแล้ว
เหมือนไม่ทัน
เฮ้ย
ปล่อยใกล้ๆนะ นั่นไม่ส่งถึงตัวแกจริงๆแกเอาไม่อยู่นะพี่นนท์เนี่ยลูกตุ๊บปุ๊บ ลูกไอ้กระเด้งแกก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน
เอามาเอามาไม่เป็นไรพี่เอามาเอามาเอามา หลังเข้านะ
เข้าแหลกเลยนะหัวฟูเนี่ยโอ้ย
ต้อมหมดแรง
มันต้อมเล่นหลังหมด
พี่เล่นได้อะ พี่ก็เล่นได้ สวยครับสวยครับ
จริงเนี่ยใครจะให้เลี้ยงผ่านไปง่ายงั้นวะ
ตาย อย่ายิง กล้าเล่นกล้าเล่น
นี่เล่นเนี่ยกลางต้องกล้าเล่นบอล
กี่นาทีแล้วเนี่ย
กลางต้องเก็บบอล
เนี่ยไหน16เหลืออีก4 นาที
โอ้ยมีสี่หรอกเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่นได้6 นาที
เออ ตู่เจอหัวฟูเตะแน่เลย <laughs> พอหัวฟูเตะแน่ เตะเก่งใช่ไหม เตะแรงเลยนะ
โอ้โหอย่างนี้ก็มีเว้ย
นี่นักตะกร้อหรือนักบอลเนี่ย
โอ้โห
จ๊อบลงมาหน่อยจ๊อบลงมาหน่อยเสียแล้ว ตามเลยขวา
ยิง น้องนี่หมดแรงเสื้อขาวไม่ไหวเท่าไหร่
เอออันนี้เหรอ
ไม่ก็ได้ซ้อม
เดินเดินเดินคนหนึ่ง สวย กล้าเล่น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  ได้ ได้ อย่าหนีอย่าหนีหมดอย่าหนีหมดอย่าหนีหมด
มันดูเล่นกับเขาทำไมมันเล่นมันไม่มีแรงกันเลยเหรอ
เอาออกจากประตูออกไป
ไอ้สีแดงๆ
พี่นนท์มาซ้ายเลยพี่นนท์เขาตามนี่พี่นนท์ยันนี่แล้วสองแล้วพี่นนท์มา
หรือว่าหมดกลับหมดแล้ว หรือ
นั่งยาวเหมือนเรา
ว่าตัว
เฮ้ย สวยสวยพี่
หรือว่าตัวทีเด็ดมันยังไม่เอาลง
มันแค่นี้แหละ จะรอไปไหนยืนบนนี้แหละ
อ๋อมีแค่นี้อ้าว
วันนี้ของเราขาดกลางเลย
มาพอมาพอ
สวย
หลังเข้าพี่นนท์นะ
เราเล่นกลางพอเล่นได้นะ เล่นหลัง
จับให้อยู่จับให้อยู่
สวยพี่ตูทัน
อือหือ
สู้อยู่แล้วพี่ตู เรียบร้อยอุ้ยเกือบได้เลย
เอ้ยดีมาดีดีใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนเริ่มเข้าฝักแล้วเครื่องร้อนเช้ามึง
จะเลิกอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ย
อืม จะเลิกอยู่แล้วเพิ่งร้อนเหรอ จะทำอะไรอยู่
โยนข้ามไปข้ามมาเฉยแล้ว
โอ้พี่ตูแย่เลย
เท่าไหร่หรอ สิบไปยัง
นอนซ้ายว่างนอนซ้ายว่าง
โอ้ยสวย เดินเดินเข้าหาหน่อย
โอ้ รอจบ
ระวังนะอย่าเตะนะ
หลังหลัง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นกล้าเล่นกล้าเล่นดีมากสวย สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเอามา โอ้ตู่มันสุดยอด โอ้ได้อ่ะโอ้
อืม
สวยยิง โอ้ยน่ายิง
ฟอร์มเข้าตอนดึกเว้ย ตอนหัวค่ำมันยังไม่มา
ทันเกมแรกแจ๋วเลย
อุ้ย
ยิงปั๊ม ปั๊ม ใส่พี่นนท์ใส่ พี่นนท์
ยิงเลยนัดยิงเลย นั่นละเออ
สวยเรียบร้อย นิดเดียว
ให้นัดยิงเลยเนี่ย
เออบอกยิงเลยแล้วไม่ข้างหน้าเขาไม่ยิงกันนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยิงจริงเลยเว้ย
<laughs> แน่นอนนะว่าบอกยิงก็ยิงเลย
สามหนัก
โอ้ย ได้ ไม่ออกเออขึ้นมา
เข้านะ
มาหรือเปล่า
โอ้โห
สวยครับประตู สวยประตู
เกือบโดนนังหงายิง
เขาว่าคาวานี่นะตัวเนี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยตัวใกล้เนี่ย สวยประตู
โอ้เซฟดีจังเว้ยประตูเว้ย
เดินเดินเดิน
ยิงมาเลยยิงเลย
เอาเยิงเยิงเยิงยิง
พี่ลงมาพี่ลงมาพี่
เอา
เฮ้ยผิดกรรมการไม่ได้เล่น
เอ้ยไปส่งให้อะไร
ส่งให้กรรมการ
ดีแล้วดีแล้ว สวย
เออ
ก็เก็บไปเล่นง่ายๆเอาเบี้ยว ของเราแรงดีตอนดึกเว้ยดึกเขาหมดแรงก็ไม่รู้
เขาหมดที่ ดูเขาเล่นดีกว่านี้นะ สงสัยไปหมดตอนเขาบี้กันมั้ง
นนยิงเลยเสียหลาด ดูว่ายิงไป ไกลไปไกลไป นนมั่นใจมากเลย
บอม อะไร เอาได้อีก4 นาทีเหรอ
มันตายแล้วนาฬิกา
ทำไมมันเร็ว ฮะ
ตายอันเสียป่ะ
ไม่เสียนะ ทำไมมันเหลือเล็กน้อยจัง เอ้ย
ประตูกลับ
ดูกลับพี่
ประตู man of the match เว้ยถึงจะแพ้ก็เหอะ
สวย ไปเลยสวย
ถูกบอลไม่ไปข้างหน้า
มานี่ตามมานี่ตามมานี่ไปเนี่ย ตามกูเลย
พี่นนท์วิ่งหน่อย
ต้องลูกถึงเท้าแกถ้าให้แกเหยียดแกไม่ถึงไม่ได้ไม่ทัน ต้อง ใส่เท้าแกเลย เอา
สบาย สบาย
เอาไหมเอาไหม หลวงพ่อช่วย
มาพี่มาพี่เข้าไปเลย
อุ้ยโดนอะไรวะ
อย่าหมดพี่อย่าหมดอย่าหมด
เอ้า ไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่พี่
หางานหางาน สงสัยมัน
กลัวมันไม่
หางานให้เพื่อน
เร้าใจหรือไงไม่บาดเสียวแต่
จะโดนยิงลูกนี้แหละ
โอ้โห ไม่
ดูคนดูคนพี่
แทนที่จะปล่อยออก
ไอ้นี่มันเหมือนไอ้นี่เลยดีกว่าทีมชาติไทยใครวะนัดอะเล่นแบบใครวะ ประมาทอะ
ใครบุญพรมเหรอพี่
เออ มั่นใจเกิน เสียดิโดนด่าดิ ดิ
ประตู
นึกว่า นึกง่ายๆมันรับ
ยาก
บอลก็ฟิตอยู่คืน
สวย
เฮ้ยไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอลไม่เป็นไรเอาใหม่
ต้อมทางบอลดีจังวะ
ทางบอลดีพี่
ถึงว่าได้เล่นหลัง เล่นดีจัดเดี๋ยวเล่นหลังยาวนั่นน่ะต้อมอ่ะ
นี่พี่
เก็บแรงไว้บ้าง
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยตัวนึง พี่นวลหายไปแล้วตำแหน่งพี่นวลน่ะ
ต้อม
ดีมากพี่
สไตล์พี่ยง
มันไม่ เล่นง่าย
เฮ้ยแล้วหลังต้องจิ้มก่อนงั้น
เล่นง่าย
ต้อมอะ
ไม่มีคนยืนพิงเลยครับถ้ามีคนมายืนพิงอันนี้มันจะถ่างออกไปเอาบอลเลย
เล่นเหมือนพี่ยงตอนที่ฟิต ตอนนี้พี่ยงไม่ฟิตแล้ว มีปัญหามีปัญหา เริ่มง่วงแล้วว่ะ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
5 ทุ่มแล้วจะ 5 ทุ่มแล้วมั้ง
โอ้ 4 ทุ่มแล้ว4 ทุ่ม เคาะไปนนท์อ้าวที่ตัวเองโยนน่ะไม่เคาะอ่ะ
สวย โอ้เป็นไงล่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ใช้มือรับด้วย
ตีเข่าเลย บอลหน่อยบอลเอาหน่อย
ดีมากพี่
ดึกเกิน4 ทุ่มยังตุ้มตำตุ้มตำกันอยู่
เมื่อก่อนเราก็เล่นอย่างนี้แหละ3 2 ทุ่ม4 ทุ่ม
มึง
กลางรับเราหายไปหน่อยกลางรับหาย ตรงกลางมันโบ
หน้าประตูเลยพี่หน้าประตูเลย
อะไรทีเดียวหลังเดียว
สับได้สับเลยนางเราสับได้สับเลย
อย่าปล่อย
ดีมากยิงเลย สวย
เข้าแล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วจบได้ดีแล้ว
องค์มาตอนดึก อีกนิดเดียว
กลาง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 
เผลอนะเราโดนไปแล้วนะลูกเด็ดท้ายเกมเนี่ย โดนไปทิ้งนะ
สวย ฮะ
ระวังระวัง
หน้าประตูเลยพี่หน้าประตูเลย แจ๋วแจ๋วพี่แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคโอเคโอเค